ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ นี่ก็พาดูนี่แหละค่ะ การทำงานของทีมงานนะคะ แล้วก็อ่า รถอ่าทีมงานพวกคุณพ่อแม่นะคะ มา มาร่วมกับอ่า ทีมงานไหนไม่รู้อะ แกยังไม่ได้ใส่ป้ายนะคะ เป็นทีมงานใหม่ค่ะ เป็นทีมงานน้องใหม่ค่ะ ทีมงานน้องใหม่อ่าแถวโซนบ้าน บ้าน อ่าโคกกลางค่ะ ทุกคน โคกกลางแถว แถวบ้านห้วยหำตังอะค่ะ อืม โซนนี้น่าจะเป็นอ่า อำเภอเมืองหรือเปล่าคะ น่าจะเป็นแถวโซนอำเภอเมืองแล้วนะ จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ อำเภอเมืองหรืออำเภอศรีบุญเรือง จำไม่ได้ มาใส่ทรายค่ะ ไปขายหินมาแล้ว แกมาใส่ทรายค่ะ สอซับรุ่งเรือง เจปลายฟ้า งานเฮ็ด อนาคตคือลูกเมีย บ้านคือนา อ่า บ้านคือหน้ารถ อนาคตคือลูกเมีย เดี๋ยว นี่ยังไม่ได้เจอหน้าคนขับเลยนะทุกคน คนขับรถอ่ะแมคโครนะคะ ยังไม่ได้ไปเจอหน้าแกเลยค่ะ แต่ขับดีนะ <laughs> สิจกไม่ได้ <laughs> เยี่ยมค่ะ อือหือ แกค่อยๆเกาไปค่ะ ให้มันเสมอกันนะ เดี๋ยวนุ้ยพาเดินชม ต้องไปดูหน้าคนขับแล้วแหละ ใจเย็นแท้ สวยนะ สวยมากเลยค่ะ เสมอกัน โอเคเลย ผ่านอยู่นะ ผ่านค่ะ ผ่าน อือหือ ดูดู แกค่อยๆเกา อ่าวิ่งไปใกล้ๆเนี่ยแหละค่ะ ประมาณ หนึ่งกิโล ร้อน โอเค นุ้ยเพิ่งเคยมาดูนี่แหละค่ะ เพิ่งเคยมาดูนะ รถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ไม่ได้ศึกษาเลยนะคะ <laughs> ไม่ได้ศึกษาก่อนมานะ วันนี้มัน นั่นอยู่นะ ไม่ว่าทำงานโอเคเลย
เอาไหว
ไปไม่ไหวค่ะตอนนี้ มาเบิ่งซอยผ่าแล้วเนี่ยนี่
รถมันบ่มีโล
อ๋อ
บืนมาไหวเลย
บืนบ่ไหวจ้ะ บืนบ่ไหวก็อย่าใส่หลาย
มันได้ดมทินเนอร์
อืม
ต้องได้ล่อดิเดิน
ได้ล่อแล้วได้ล่อแล้ว ปึ๊บ เราคือว่าไปเฮ็ด
เอาไปเฮ็ดแล้ววันนี้สร้าง โอ้ เดือนหนึงพุ่นล่ะทั้งที่ได้
โอ้คือสิโดนแท้
แล้วเอา เอามันเรียนก่อนบัด งานเขาหลาย รถมันบ่แห้ง ทีนี้น้อยก็ติดนี่เลย
<laughs> มันต้องระบบนี้ค่ะทุกคน
ระบบล้อ
ได้ดมทินเนอร์แล้ว
ต้องเรียนนั่นสิ
มันต้องเล่นแบบนี้ละค่ะ
เออ
มันต้องสารระเหยนิดหน่อย เป็นลมค่ะมันเป็นลม
นก
รถเป็นลม ไปแถววันนี้เอา มาแต่ไปส่งหินบ่ค่ะ
ไอ้ดันว่าไงแจกว่า
มาใส่ทรายนะ ไปแล้วทีเนี้ย โอ้ ได้ดมแล้วไปจริงๆ เอ้าดับอีกแล้ว พอจะออกตัวได้ค่ะอีซูซุแรงจัดเลยนะ เข้ากริบเมฆเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคน แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามด้วยนะคะ อ่า อ่ามีคนถามว่าทำไมอ่า นุ้ยหายไปนานนะคะ ทุกคน เดือนหนึ่งนุ้ยจะหายไปประมาณ ถ้าเว้นจากวันที่หนึ่งแล้ววันที่สิบหกนะนุ้ยก็จะหายไปประมาณสามวันนะคะทุกคน ก็พยายามทำอ่าทำคลิปลง YouTube ให้ทุกคนดูนะ นี่ก็พยายามอยู่นะคะทุกคน พยายามหาเหตุการณ์ใหม่ๆแต่ แต่ ก็ไม่รู้จะไปถ่ายใครนะ ถ้าไม่ได้มาร่วมนี่นะคะถ้าเกิดแบบ รถแมคโครไม่ได้ไม่ได้ ทำงานชั่วโมงทำงานเหมาอะไรนี่นะคะก็จะขุดสระแบบนี้แหละค่ะถมที่ ขนดินใส่ รถดำใช่ไหมแต่อันนี้คือ คือรถแมคโครติดงานทุกคันเลยก็เลยได้มาร่วมนะคะ เป็นทีมงานน้องใหม่ค่ะ แต่ อ่าไม่ไม่รู้ว่าทีมงานอะไรนะ แต่แกอยู่บ้านอ่าบ้านโคกกลางนะคะเนี่ย ยังไม่ได้ติดป้ายยังไม่ได้ติดอะไรเลยนะแล้วก็ยัง อ่าบ่ทันได้ไปถามพี่แกเลยอ่ะจ้ะ พี่คนขับมาค่ะว่า แก แกชื่อทีมงานอะไรนะคะ ขับดีนะเดี๋ยวนุ้ยพา พาดู พาดูหน้าคนขับค่ะใจเย็นมากๆเลยนะ
คุณมาทุกอย่างปาดกว้าง แบกเด้อคุณบ่คนน่ะ คุณ
ทรายแบก
สองร้อย
โอ้ย
<laughs>
พูนอย่าไปสองร้อยพูนห้าร้อยตัวเนาะ
คุณห้าร้อย
เนี่ยค่ะคนขับ
ไปขายห้าร้อยเลยพูนมาน่ะ
บ่แม่นค่าตัก ค่าตักนะครับ
โอ้
ว้าวว้าวว้าวก็มันไอ้รถแล้ว
เออ
เพราะว่าแปดสิบบาท
แม่ซ้ายมึงไหนเดี๋ยว
<laughs> ออกห้าอีกแล้ว
เดี๋ยวนะรอบได้ให้
ครับเอา
แต่ แต่มันก็งามเบิดอยู่ได้นี่
ก็ได้เอาเหมือน
นะคะหน้าคนขับ ยังไม่ได้คุยกับแก
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวแล้ว
มามาทันยังมา
แต่ว่าไฮนั่นนะงามค่ะค่ะซ้ายแดงเลย
มาทันมาทัน
ไฮแรกกับไฮสอง
เดี๋ยวรถคันนั้น
แต่ไฮนี่มันสิติดดินเหนียวนิดนึงค่ะ มันจะเหนียวนิดนึงนะ
มันได้ดมทินเนอร์
นี่แต่คุณคุณงองามันผลแล้วหุ่นไหมได้ว่าท่านน่ะ มองกองไว้ได้วะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จไหมเอานี่มาก่อนเถอะ
เอาดินเหนียวมันผสมดินเหนียวอยู่นะคะ แต่มันก็งามเด้ตามสายตาหน่อย รักโฉนดค่ะ แต่ก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าแหละ